มาดูกันดีกว่านะครับเหล่าตัวละครนะครับ8ตัวนะครับที่แฟนคลับวันพีซนั้นอยากให้เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับแต่ว่าโอกาสของพวกเขานั้นมันน้อยนิดเหลือเกินนะครับจนเรียกได้ว่าบางตัวละครเนี่ยแทบไม่มีโอกาสเลยด้วยซ้ำนะครับจะมีตัวละครตัวไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้ผมได้รวบรวมนะครับเหล่าตัวละครที่แฟนคลับวันพีซอยากให้เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางแต่ว่าพวกเขานั้นก็มีโอกาสน้อยนิดเหลือเกินหรือบางคนนะครับก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าโอ้โหมันก็ดูแบบยากนะในการจะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางซึ่งมันก็จะมีความหลากหลายเนาะในทางความคิดนะครับทุกคนลองดูคลิปนี้ให้เสร็จนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับคิดว่าตัวละครตัวไหนควรหรือไม่ควรและก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มก็เหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและเมื่อกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่คนแรกสำหรับซีซ่าคลาวตัวละครนะครับที่โคตรจะฮอตแล้วก็ฮิตสุดๆเลยนะครับในเรื่องวันพีซนะครับถ้ามีการถามว่าเอ้ยตัวละครตัวไหนเนี่ยที่หลายคนอยากให้เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางก็จะเป็นซีซ่าคลาวนะครับมาบ่อยมากๆเลยนะครับแต่หากมองตามหลักความเป็นจริงแล้วนะครับมันโอกาสน้อยนิดมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าน้อยสุดๆเลยนะที่ซีซ่าคลาวนั้นนะครับจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางประเด็นหลักๆเลยอย่างแรกนะครับซีซ่าคลาวมันเป็นคนที่เลวเป็นคนที่ชั่วนะครับเกินไปจนทำให้นะครับมันแบบว่ามันค่อนข้างขัดแย้งนะครับกับกลุ่มหมวกฟางอีกทางนะครับนามิเป็นคนที่รักเด็กมากๆเลยหากคนอย่างซีซ่าคลาวนะครับที่เอาเด็กไปทดลองหรือทำอะไรไม่ดีต่างๆนะครับโดยที่ไม่สนหน้าอินหน้าพรมทั้งสิ้นเนี่ยมาเข้ากลุ่มนะครับโอ้โหมันคงจะเป็นเรื่องใหญ่น่าดูเลยนะครับอีกทั้งบทบาทของซีซ่าคลาวในตอนนี้ก็ไม่ได้มีบทบาทนะครับที่เชื่อมโยงกับกลุ่มหมวกฟางสักเท่าไหร่แล้วนะครับโอกาสที่ซีซ่าคลาวนั้นจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับจึงน้อยนิดมากๆเลยนะครับคือถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมให้ไม่ถึง 5% เลยด้วยซ้ำคือจะเรียกว่า 1% เลยก็ยังได้นะครับด้วยความที่บทบาทก็ไม่มีอีกทั้งเป็นคนที่เลวเกินไปนะครับเกินที่จะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางได้มาต่อที่ตัวละครที่2นะครับสำหรับคอกโคไดก็ถือได้ว่าเป็นตัวละคร1ตัวนะครับที่แฟนคลับวันพีซนั้นนะครับก็ชื่นชอบเลยนะสำหรับคอกโคไดนะครับก็คือเป็น7เทพโจรสลัดแรกๆเลยละกันที่เป็นบอสนะครับที่ลูฟี่นั้นจะต้องจัดการให้ได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าคอกโคไดนั้นช่วยเหลือลูฟี่ในการแหกคุกนะครับอย่างอิมเพลดาวมาแล้วก็ไปที่มารีนฟอร์ดนะครับตัวละครตัวนี้จึงเป็นที่รักและก็ชื่นชอบมากๆแต่ด้วยความที่ว่านะครับทำไมการคอกโคไดนั้นเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่โอกาสน้อยนะครับที่จะได้เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับเนื่องด้วยความที่ว่านะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมีคนที่เป็นอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยเข้ากลุ่มมาแล้วนะครับคนหนึ่งอย่างจินเบนะครับการที่จะเอาคอกโคไดเข้ามานั้นมันก็จะดูซ้ำนะครับกับแบบเดิมไปหน่อยนะครับอีกทั้งนะครับบทบาทของคอกโคไดในตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงนะครับให้มาเข้ากลุ่มหมวกฟางได้เลยนะครับอีกทั้งคอกโคไดนั้นนะครับเปรียบเสมือนเป็นศัตรูตัวฉกาจและการของวีวีนะครับลูฟี่นั้นคงไม่ทำร้ายน้ำใจวีวีถึงขนาดไปชวนคอกโคไดนะครับในการมาเป็นลูกเรือของตนเองนะครับจึงทำให้โอกาสที่คอกโคไดนั้นจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางก็เลยน้อยสุดๆเลยแต่ถ้าแบบว่ามาเป็นพันธมิตรในภายหลังเนี่ยอันนี้ยังพอมีโอกาสได้อยู่ มาต่อที่ตัวละครต่อไปนะครับสำหรับโมโมโนสุเกะนะครับก็แน่นอนโมโนสุเกะนั้นเป็นตัวละคร1ตัวนะครับที่ถามว่าโอกาสน้อยไหมจริงๆมันก็ไม่ได้เชิงน้อยขนาดนั้นนะคือก่อนหน้าเนี่ยมันยังมีโอกาสไงที่จะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่แบบว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างชัดเลยนะว่าโมโมะนั้นนะครับเขามีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนแล้วในตอนนี้นะครับก็คืออยากจะเป็นโชกุนนะครับของประเทศวาโนะก็เหมือนเป็นการไถ่บาปให้กับพ่อของตัวเองละกันนะครับหรือว่าทำแทนพ่อของตนเองที่พ่อนั้นนะครับก็คือเคยเดินเรือนะครับไปตามความฝันของตัวเองใช่ไหมเดินเรือในการไปเป็นโจรสลัดนะครับจนทำให้เนี่ยก็คือประเทศวาโนะนั้นก็เลยชิบหายนะครับเพราะว่าถูกไคโดนั้นมารุกรานซึ่งส่วนนี้เนี่ยทางด้านโมโมนั้นนะครับก็มีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าเขานั้นอยากจะเป็นโชกุนของประเทศนี้ซึ่งแน่นอนพอมีตัวละครอย่างยามาโตะนะครับเข้ามาเป็นตัวแปรนะครับก็คือยามาโตะเนี่ยมันมีโอกาสเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางมากที่สุดแล้วใช่ไหมก็เลยทำให้นะครับแหมในภาคเดียวกันนะครับจะมีคนที่มีโอกาสไปเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟาง2คนพร้อมกันเนี่ยก็คงจะยากจึงทำให้โมโมนั้นนะครับนับได้ว่าเป็นตัวละคร1ตัวที่โอกาสในการเป็นลูกเรือน้อยแต่มีโอกาสนะครับที่จะบอกว่าจะขึ้นมาเป็นโชกุนของประเทศวาโนะและจะทำให้นะครับประเทศวาโนะเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าพันธมิตรกลุ่มหมวกฟางนะครับหรือเป็นนะครับเขตแดนแรกนะครับที่ชัดเจนและการของกลุ่มหมวกฟางนะครับแบบประกาศตัวมาไงสมมุติจบภาควาโนะไปว่าประเทศวาโนะแห่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งอาณาเขตนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในฐานะ5จักรพรรดิมันน่าจะเป็นทรงแบบนี้มากกว่านะครับจึงทำให้โอกาสของโมโมนั้นมันเลยน้อยมากๆเลยเพราะเราลองกวาดสายตาดูนะครับหากไม่ใช่โมโมและใครแหละครับจะมาขึ้นเป็นนะครับโชกุนของประเทศวาโนะหลังจากจบศึกภาคนี้ไปนะครับเพราะว่ายามาโตะก็ปฏิเสธไปแล้วใช่ไหมจะให้ใครล่ะจะฮิโยริก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมก็คงจะต้องเป็นโมโมนะครับจึงทำให้โอกาสที่โมโนสุเกะนั้นจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางก็เลยน้อยนะครับเมื่อเทียบกับ choice อื่นมาต่อที่คนที่4นะครับสำหรับทามะนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่หลายคนเชียร์ว่าเฮ้ยทามะเนี่ยมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางดีกว่านะครับด้วยความสามารถของเธอแต่เอาจริงๆแล้วนะครับจะมาในฐานะอะไรนะครับจะมาในฐานะเด็กฝึกนะครับของกลุ่มนี้ผมว่าถ้าอย่างนั้นไปเอาแครอทมาน่าจะดีกว่านะครับโอเคทามะนั้นมีความสามารถมีความเก่งกาจเนาะแล้วก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่แบบว่ามีความพลิกแพลงในการต่อสู้ได้แต่เนื่องด้วยว่ายังเด็กอยู่ไงก็เลยทำให้นะครับการที่ทามานั้นจะอยู่ที่ประเทศวาโนะต่อผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าและการเดินทางนะครับในภาคนี้เนี่ยบอกเลยแหละครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันดุเดือดมากกว่านี้การที่ลูกเรือคนใหม่จะมานะครับมันจะต้องมาแบบอัปเกรดจริงๆนะครับมันก็คงโอกาสยากแหละที่ทามะจะมาก็เหมือนเป็นตัวละครเด่นๆ1ตัวนะครับในภาค1ภาคนะครับเพราะว่าเราจะเห็นเลยวันพีชในแต่ละภาคในแต่ละเกาะนั้นมันก็จะมีตัวละครเด่นๆนะครับที่แบบขึ้นมานะครับแต่ว่าพวกเขานั้นต่อให้เด่นแค่ไหนก็ไม่ได้หมายความว่านะครับจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางต่อในอนาคตนะครับซึ่งมันก็ feeling เดียวกันอีกทั้งดูเหมือนว่าลูฟี่นั้นนะครับจะค่อนข้างยึดถือเลยนะกับการที่ว่าคนคนหนึ่งนั้นเนี่ยจะมาเป็นลูกเรือหรือว่าออกเดินเรือได้อายุจะต้องถึงเกณฑ์ก่อนอย่างลูฟี่นั้นก็17ใช่ไหมถึงเกณฑ์ถึงจะออกกันมานะครับเหมือนเป็นคำมั่นสัญญากันนะครับซึ่งเชื่อได้เลยแหละครับว่าลูฟี่นั้นก็ยังคงนึกถึงนะครับคำพูดนั้นอยู่จึงทำให้ทามานั้นนะครับก็เลยโอกาสน้อยเหมือนกันที่จะเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางคนต่อไป มาต่อที่คนต่อไปนะครับคนที่ 5สำหรับมัลโก้นกฟีนิกซ์นะครับอดีตมือขวานะครับของ4จักรพรรดิอย่างหนวดขาวแน่นอนมัลโก้เป็นคนหนึ่งที่เก่งสุดๆอยู่แล้วนะครับเรื่องฝีมือผมบอกเลยแหละครับว่าสุดยอดมากๆอีกไหนทั้งประสบการณ์แต่ด้วยความที่ว่ามัลโก้นั้นถึงจะเก่งก็จริงนะครับแต่ทำไมกันนะครับถึงคิดว่ามัลโก้นั้นมีโอกาสน้อยนะครับที่จะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางด้วยความที่ว่านะครับอย่างแรกเลยอาชีพของมัลโก้นั้นมันคืออาชีพเดียวกับชอปเปอร์ถ้ามีมัลโก้นะครับที่เป็นหมอนะครับแล้วก็ชอปเปอร์เป็นหมออยู่ด้วยกันนะครับจะทำให้บทบาทของชอปเปอร์นั้นมันก็จะดูหมองเกินไป อีกทั้งมัลโก้นั้นมันก็เหมือนเป็นโจรสลัดนะครับที่ปลดระวางไปแล้วหรือว่านะครับเกษียณไปแล้วนั่นแหละครับการที่เขานั้นนะครับมาที่ประเทศวาโนะแห่งนี้นะครับเพียงแค่ว่าต้องการจะช่วยเหลือนะครับลูฟี่นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับทางด้านของลูกชายของโคสกิโอเด้งอย่างโมโนสุเกะเท่านั้นเองมันเหมือนกับว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนกันช่วยเหลือนะครับน้องชายของเพื่อนตัวเองของเอสอย่างเงี้ยก็คือมันเหมือนกับเป็นสายสัมพันธ์อันนึงละกันที่มัลโก้นั้นอยากจะทำเอาไว้นะครับเพื่อเปลี่ยนผ่านยุคสมัยใหม่เห็นได้เลยตั้งแต่เข้ามามัลโก้พูดหลายๆครั้งแหละครับว่ามันเป็นคราวของยุคสมัยใหม่แล้วและเขานั้นพยายามนะครับจะปลุกปั้นหรือดันนะครับให้กลุ่มหมวกฟางนั้นนะครับไปให้มันเด่นสุดๆเลยในภาคนี้นะครับก็ feel แบบป๋าดันนั่นแหละจึงทำให้หลังจากจบศึกนี้ไปนะครับมัลโก้ก็คงจะกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองนะครับไปปกป้องบ้านเกิดของหนวดขาวมากกว่ามาต่อที่คนที่6นะครับสำหรับเจ้าคาริบูหัวเปียกนะครับแน่นอนเจ้าคาริบูหัวเปียกนั้นทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะแล้วก็ในประเทศวาโนะเนี่ยพี่แกก็อยู่ด้วยในคุกอุด้งซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งตัวเลยนะครับที่เปรียบเสมือนเป็นตัวกิกี้ป่ะผมว่าผมนับได้นะเป็นตัวกิกี้เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียนะครับแต่ก็ดูไม่ได้โหดมากมายสักเท่าไหร่นะครับจริงๆมันก็โหดนั่นแหละเพียงแค่ว่ามาเจอกับไอ้พวกลูฟี่เท่านั้นเองนะครับโดยตอนนี้มันก็มีความหวังนะครับก็คืออยากจะติดเรือลูฟี่เพื่อออกจากประเทศวาโนะนะครับซึ่งจริงๆจึงทำให้หลายคนก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเจ้าคาริบูนั้นน่ะจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับซึ่งคาริบูก็กรณีคล้ายๆกันนะครับกับทางด้านของซีซ่าคราวคือเป็นคนเลวคนไม่ดีแล้วหนึ่งนะครับอีกทั้งเนี่ยคาริบูมันก็ไม่ได้อยากจะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางอยู่แล้วมันมีเพียงแค่เป้าหมายนะครับก็คืออยากจะออกจากประเทศวาโนะเท่านั้นนะครับ feel แบบอยากจะหนีไปให้ไกลที่สุดเลยนะครับจากกลุ่มโจรสลัด100ไคโดก็เลยตัดไปง่ายนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับที่โอกาสน้อยมากๆที่จะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางมาต่อนะครับที่ตัวละครที่7นะครับเหล่า11ซูเปอร์โนวาจริงๆมันมากกว่า7ตัว มาต่อที่ตัวละครที่7นะครับสำหรับเหล่า 11 ซูเปอร์โนวานะครับจริงๆเนี่ยจะบอกว่าตัวละครที่ 7 ก็คงไม่ใช่นะเพราะว่ามันมีหลายตัวแต่ใส่รวมไว้ในหมวดหมู่เดียวกันสำหรับ 11 ซูเปอร์โนวานั้นนะครับก็คือเป็นยุคสมัยใหม่และการที่เติบโตมารุ่นเดียวนะครับกับลูฟี่แน่นอนนะครับคือหลายคนอาจจะคิดว่า 11 ซูเปอร์โนวาคนอื่นนั้นจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่านะครับอย่างล่าสุดเห็นเดรกอย่างเงี้ยหลายคนก็ตีว่าเฮ้ยเดรกยังเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่าผมบอกเลยนะครับโอกาส 0% แน่นอนเดรกเป็นทหารเรือนะครับยังไงเนี่ยก็ไม่มาเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางแน่ๆหรือตัวละครตัวอื่นนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยก็คือจะมีความยิ่งใหญ่ของตนเองมีแบบว่ากลุ่มโจรสลัดของตนเองนะครับในการที่จะก้าวขึ้นหรือว่านะครับต้องการที่ยิ่งใหญ่ในโลกวันพีซคือมันถูกวางไว้แล้วแหละไอ้บทพวกนี้นะครับ11ซูเปอร์โนวาพวกเขานั้นนะครับต้องการจะมีการยิ่งใหญ่ของตนเองนะครับหรือว่าต้องการจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซจึงทำให้ตัดไปได้เลยอันนี้ง่ายเลยครับตัดไปได้เลยนะครับเหล่า11ซูเปอร์โนวาทั้งหมดเลยนะครับพวกเขานั้นไม่มีทาง 100% แน่นอนเลยนะครับที่จะมาเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟาง มาต่อที่คนที่ 8 คนสุดท้ายนะครับสำหรับคาตาคุรินะครับแน่นอนอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่แฟนคลับวันพีชชื่นชอบแล้วก็อยากให้คาตาคุรินั้นหักหลังแม่ใหญ่บิ๊กมัมในการเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางซะนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันก็เป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่โอกาสยากมากๆเพราะถึงแม้นะครับว่าต่อให้บิ๊กมัมนั้นนะครับเดสมอลเล่ทิ้งทึงไปนะครับแล้วก็กลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมก็ใช่ว่าจะยุบไปเลยนะเพราะว่านะครับมันก็ต้องขึ้นมาแทนนะครับก็คือมันจะมีลูกๆของเขานี่แหละในการขึ้นมาแทนซึ่งคาตาคุรินั้นนับได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มก็โอกาสสูงนะครับที่จะมาเป็นผู้นำแทนนะครับหรือว่าคาตาคุรินั้นจะมาหักหลังบิ๊กมัมแล้วก็เข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางเพราะว่าชื่นชอบนะครับในความลุกผู้ชายสุดๆเลยของลูฟี่เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับคือมันก็เปรียบเสมือนนะครับเป็นอีกหนึ่งศัตรูและกันที่เคารพนะครับจะเรียกว่าเคารพหรอกเอาเป็นว่านับถือในความสามารถของลูฟี่มันก็เหมือนกับ feel แบบโรเจอร์กับหนวดขาวประมาณนั้นนั่นแหละครับก็คือฝีมือเนี่ยมันก็พอๆใกล้ๆเคียงกันแต่ว่านะครับก็คือนับถือในความสามารถของกันและกันน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับจึงทำให้จะมาบอกว่านะครับคาตาคุรินั้นจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางในอนาคตโอกาสเนี่ยโคตรจะน้อยนิดสุดๆเลยนะครับเรียกได้ว่าให้ 1% ละกันเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้แต่จริงๆผมว่า 0% เลยได้ซ้ำเพราะว่านะครับมันแทบจะไม่มีโอกาสเลยสำหรับประเด็นนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น8ตัวละครที่มีโอกาสน้อยสุดๆเลยนะครับที่จะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับซึ่งเชื่อว่ามันก็คงมีบางตัวละครแหละที่หลายคนจะคัดค้านคิดว่าเฮ้ยยังมีโอกาสนะยังแบบว่าโอเคยังมีโอกาสแบบอยู่ในการที่เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางก็จริงๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าทุกคนนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีความคิดเห็นเหมือนกันเลยเพราะหากคุณมีความคิดเห็นเหมือนกันแปลว่าพวกเราเป็น robot แล้วนะครับเราไม่ใช่ประเทศประชาธิปไตยแน่นอนก็คือแบบเป็น robot ไงใครพูดอะไรก็ต้องตามด้วยนะครับคือมันมีหลายความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์มาได้เพื่อนๆจะคอมเมนต์มาว่าคิดว่าตัวละครตัวนู้นตัวนี้มีโอกาสเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางหรือแทบไม่มีโอกาสเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางก็สามารถเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับคือแบบจะได้พูดคุยกันนะในแชทข้างล่างนะครับสามารถทำได้เลยนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็น่าจะมีไอเดียของตนเองนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพราะหากผมลงคลิปใหม่ๆนะครับและคุณเนี่ยไม่ได้กดแจ้งเตือนนะครับคุณก็จะพลาดความสนุกความมันเหล่านี้ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ